แคนที่หนึ่งนะครับ อ้าวแคนขอที่หนึ่งแม่เล่นน้ำมันอย่างนี้แหละแคนน่ะ
ยอดครับ แล้วสักครู่นึงเดี๋ยวจะมันต่อนะฮะช่วงนี้กำลังรดน้ำกันอยู่นะครับ
นะ ในช่วงนี้นะครับเราในช่วงรดน้ำขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ เราจะมีหนูน้อยมหัศจรรย์นะครับซึ่งจะร้องเพลงให้พวกเราได้ฟังไปด้วย ครับเดี๋ยว
เดี๋
ขอนิดนึงขอแคนขอนิดนึงนะครับ
ยว พ่อมึงเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
พ่อมึง <laughs> นี่แหละมันของมัน
โอ้กูกำลังมันเหมือนกันเดี๋ยวก่อนใจเย็น
พร้อมพบกับหนูน้อยมหัศจรรย์แห่งยุคของนครสวรรค์
ครับผมจากโรงเรียนวัดบางม่วงนะฮะ
บางม่วงฮะ
ร้องเพลงอะไรครับหนู
โลก ของพึ่งใช่ไหม
อ้าวเลยครับเริ่มเลยครับ
ครับ ครับพร้อมเลยได้เลยครับ เอาเพลงเอาสายน้ำแห่งชีวิตก่อนสายน้ำแห่งชีวิตนะลูก
จะเข้าบรรยากาศนะครับสายน้ำแห่งชีวิตนะครับน้ำคือชีวิต
ขอบพระคุณครับในเสียงปรบมือ อนาคตของชาติเราอีกท่านหนึ่งครับ
เอาแอดโทนะครับ ร้านอาหารแอดโทให้100 บาท
เดี๋ยวลืมเนื้อเดี๋ยวลืมเนื้อ5 ขวบนะครับ
ไม่มีลืมไม่มีลืมครับ
พอเพชรเนี่ย พอเพชรนี่ปั้นเก่งเนี่ยพอเพชรเนี่ย
นี่คือความมหัศจรรย์ของหนูน้อยนะครับอันนา ไม่ต้องดูเนื้อนะครับ5 ขวบ
ดีเจปุ๊กก็หาไว้ใหม่ๆดีเจปุ๊กอาจจะขึ้นมานี่เลย
เป็นความมหัศจรรย์ของเด็กๆของเรานะครับ ก็ปรบมือให้เลยครับอยากน้องหนูน้อยอันนามหัศจรรย์จริงๆครับผม
ในวัย5 ขวบนะครับ
ในวัย5 ขวบเท่านั้น อยากให้ท่านประธานดูไหมล่ะไปร้องข้างล่างก็ได้
พอสุทิน
พออยากดู
5 ขวบยังป้อนข้าวอยู่
ตรงนี้เลยครับ โดดลงไปเลยลูกนี่ความมหัศจรรย์ไหมครับเดี๋ยวดูหนูน้อยอันนาจะร้องอย่างครูอย่างเราเนี่ยร้องไม่ต้องดูบนโต๊ะไหมเอาโต๊ะมาไหมเอาโต๊ะมาโต๊ะมา เอาโต๊ะมาโต๊ะมาบนนั้นเลย
เนี่ยทำเหมือน
นะเดี๋ยวท่าน
ทันพงทำเหมือนจะไฟงู
<laughs> นะครับเอาเก้าอี้เอาโต๊ะมาไอ้หนูน้อยอันนาอยู่ข้างบนอย่าเต้นนะลูกเต้นนะลูกเดี๋ยวลื่นลง
เปียกมันเปียกลูก
อ้าวเดี๋ยวเราให้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ดู
นี่นะครับ
โอเคนะครับนี่คืออันหน้านี้อันหน้านี้อันหน้านี้ ครับ กังวานมิวสิกพร้อม หนูน้อยอันนาพร้อม
อันนาโอเค ครับก็วันนี้ก็ ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาท่านที่เคารพนับถือในวงการศึกษาและวงการที่นะครับที่อยู่ในแวดวงของจังหวัดนครสวรรค์เรานะครับ นอกจากจะแม่นแล้วยังไม่คล่อมจังหวะเลยนะครับ
ใครจะมอบรางวัลเชิญนะครับ เออ เออ เงินในกระเป๋าท่านนะครับ ร้อนๆนะครับเอามามอบให้น้องอันนาครับนี่คือความมหัศจรรย์ของน้องนะครับไม่ดูนะครับเงินแล้วเราได้เพชรนะครับ เมื่อสักครู่นี้ร้านแอทโฮมนะครับโดยอาจารย์เฉลิมพลสารขาวได้มอบไปแล้วครับ100 บาท
น้องอะไรแอนนานะ ก็อยู่อนุบาลอยู่นะครับเนี่ย <laughs> อยู่อนุบาลหนึ่งนะ อนาคตเด็กไทยเราจะมีแท็บเล็ตและป.1 นะครับ อนาคตเด็กไทยก็คงจะมีความรู้ความสามารถแบบน้องอันนานะครับ
ชอบน้องแอนนาปรบมือให้น้องแอนนาครับ
โอ้โห
ชอบกด4545แล้วกดตามไปด้วย100 บาท
เพราะว่าไม่ต้องกดแล้วควักกระเป๋าเลยครับ
<laughs> เชิญนะครับเชิญ พอกระเป๋านะครับเดี๋ยวจะให้ฟังอีกเพลงหนึ่งที่เอาดีเจฟกอยู่ข้างล่างเองไม่ขึ้นมาช่วยกัน
เพิ่งมา
เดี๋ยว <laughs> นะครับ
ใครส่งน้ำมาแฟนต้องมา
แก้วปิ้งไก่เอาครับใครอยากฟังแก้วปิ้งไก่เตรียมควักกระเป๋าตังค์ไว้นะเตรียมไว้อ้าวพ่อใหญ่พ่อใหญ่ว่าไง เอาพร้อมแก้วปิ้งไก่ อีกเพลงให้ได้ให้ พร้อมอันนาหนูน้อยมหัศจรรย์ครับน้องอันนา
ครับก็ตัวแทนสายผู้สอนเราก็ท่านธนกิจอุ สมบัตินะตัวแทนแถวสองอบกสนะครับ ที่มาช่วยงานตะกร้อแล้วก็มาร่วมงานกับเรานะครับท่านสน.สุรเดชน้อยจันทร์นะครับ
ขนลุกผมขนลุก
พออาทิตย์จะได้จับกระเป๋าบ้างไหม
200นะครับโชว์
ครับมีทั้งหนูน้อยแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับ ทุกท่านนะที่มาวันนี้ท่านยกมาส่งจิตแสงจะมีของที่ระลึกนะครับ ครับวันนี้เรามีท่านผู้มีเกียรติ
ของดีมีให้โชว์ครับ แล้วท่านจะไม่ควักกระเป๋าตังค์แล้วพอเพชร
นะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตขอกราบขอบคุณทุกท่านขอบคุณท่านผู้อดีตท่านผู้อำนวยการสายันแก้ววติคำท่าน ชนวัฒน์
บันทึ
ไว้นะครับ พอเพชรสุวรรณ
พักกันใหญ่
พอสุทิน ท่านเอกสิทธิ์วักยาง
เดี๋ยวรองเจกีจะทักแล้ว <laughs> พยักหน้าก้มๆเอาแน่
เดี๋ยวถ้าภาษาสากลผมเอาไว้ที่หลังได้ ท่านครับบันทึกไว้ผมรับปากว่าพรุ่งนี้ไม่เก็บตกก็ช่องเจ็ดครับ
ช่วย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 
ถ้าไม่เก็บตกก็ใส่เกล็ดข่าวนะ
ช่วย อีกเพลงไหมครับอีกเพลงไหมครับ
แต่ขอเป็นพรุ่งนี้
อยากฟังอีกเพลงไหม เดี๋ยวแขนอย่าเพิ่ง
กำลัง
อยากฟังอีกเพลงไหม อยากต้องมี
เดี๋ยวแคนให้ยาวเลยครับ
ค่าจ้างหน่อยเร็ว100ก่อนเร็วไก่เอาให้100ไก่ใครให้100เร็ว ขอไก่ว่าไก่เร็วขอ100ให้100ครับให้100เดี๋ยวร้องเพลง
พอยุทธพงศ์นะครับแหมช่วงทำมาหากิน
แมงมุมของศิลปินของ อะไรเนี่ย เมียของไอ้คนถ่ายรูปอะ ชื่ออะไรเมียคนถ่ายรูปชื่ออะไรนะแมงมุมอะ ชื่ออะไรนะ
ธีรพงษ์เหลียวรักวงศ์
อ๋อครับแต่นี่ไม่ใช่ครับนี่เป็นหนูน้อยมหัศจรรย์น้องอันนาครับ แมงมุมครับแมงมุม
ครับจะรีบหอมก็หอมได้เลยตอนนี้ ถ้าโตกว่านี้เป็นเรื่อง ผมเลยรีบหอมไปเลยทั้งแก้มสองแก้มและหน้าผาก100 เดียวได้3 หอม เฮ้ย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 ชะชะ
ครับผมตอนนี้ผอไก่ให้แล้วนะครับท่านผอกลุ่มอำนวยการ100ครับ ท่านผอกลุ่มอำนวยการ
100 เดียวได้3 หอมครับ
กลุ่มอำนวยการครับเชิญครับเชิญครับ
ชะชะ
รับจากท่านหัวหน้ากลุ่มอำนวยการครับ100ขอให้1ครับขอให้
นั่นแหละหอม อยากเห็นแม่จังเลยเนี่ย แม่อยู่ไหนอะหนู นะเอาแม่มาเต้นด้วยหน่อยดิ
เอาให้ดูลูก
ลูกขนาดนี้แม่คงสวยแล้วก็ อันนี้อะไรแม่เหรอ ยายหรือแม่ ยาย ถึงว่า
ดีเจฟุกที่ไหนวะน่ะ
อ๋อยายถ้ายายยังหน้าตาเด็กเขาบอกแม่แก่เกินไป
มาเปลี่ยนนะเซิร์ฟน้ำบ้างดีเจผม นี่ครับรัศรบุญยเกียรติครับ
งูเลยงูเลย
ได้
ผมว่าถ้าคนนี้มาประกวดเมื่อวานได้แชมป์ไปแล้ว
อ่านหนังสือคล่องไหมเนี่ย อ่านหนังสือคล่องไหม อ่านหนังสือยังไม่ออกค่ะ เหรอ อนุบาลหนึ่ง เออ ยังเขียนหนังสือไม่เป็น แสดงว่าแม่เขาร้องให้ฟังทุกวัน โรงเรียนอะไรนะอนุบาล วัดบางม่วง วัดบางม่วงค่ะ
อ้าว
แม่ป่ะเนี่ย แม่ร้องให้ฟังทุกวัน เขาร้องคาราโอเกะอะค่ะ เปิดคาราโอเกะให้ฟังพอร้องได้ก็
ขอบคุณน้องแอนนานะครับอ้าวใครที่
นี่
รดน้ำขอพรท่านผอเขตไปรอบที่แล้ว
คุณนายตุ้ยคุณนายตุ้ย
พี่ตุ้ย
หอมได้หนึ่งทีหอมได้หนึ่งทีคุณตุ้ย
100ได้3หอมครับแก้มซ้ายขวาหน้าผาก
เก่งมากๆครับ เดี๋ยวจะคงจะต้องติดตามผลงานของหนูน้อยอันนานะในเป็นศิลปินนะผมคิดว่าอะไร
เดี๋ยวท่านครับผม
เดี๋ยว
ช่วงนี้ผมมีนักร้องประกวดที่ผมประกวดมา3 วันแล้ว
เมื่อกี้เนี่ยผมไปหอมแล้วเด็กมันกระซิบว่าไงนะ